สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกม Asphalt แปด นะครับก็ ไม่ได้เล่นกันไม่ได้เล่นนานเลยนะครับเกมนี้ก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ครั้งนี้เนี่ยอันนี้ผมมีเรื่องจะแจ้งนิดนึงนะครับก่อนจะเล่นนะครับพอดีเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือใครที่ติดตาม channel ผมเนี่ย เมื่อเมื่อคลิปที่แล้วที่ผมเล่นเกมนี้คือผม ก็คือมีมีแจ้งเด้งเข้ามาใน channel ผมก็คือ แจ้งเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับถ้าใครจำได้เนี่ยผมเคยเปิดเพลงของเกมนี้ไว้นะครับก็คือ โดนแจ้งลิขสิทธิ์ว่าตรงกับเนื้อหาบุคคลที่สามแต่คลิปยังได้แต่คลิปยังดูได้อยู่นะครับยังไม่ได้ถูกบล็อก คลิปนั้นยังไม่ได้ถูกบล็อกอะไรแต่เพียงแค่คือ ถูกแจ้งเรื่องลิขสิทธิ์เข้ามานะครับเรื่องของเพลงนะครับแต่คลิปก็ยังดูได้อยู่นะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมจะตั้งค่า ผมจะตั้งค่าปิดเพลงแล้วนะครับคือให้มีแต่เสียงรถยนต์เสียงเอฟเฟกต์อะไรอย่างเดียวจะไม่มีเสียงเพลงนะครับ นี่นะครับเสียงดนตรีผมปิดไปแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีกนะครับ มาไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าผมจำเป็นต้องปิดเพราะว่าเดี๋ยวโดนเรื่องเดี๋ยวโดนแจ้งเรื่องลิขสิทธิ์อีกนะครับ อ่าครั้งวันนี้ผมจะมาเล่นด่านนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ รถที่ใช้บังคับแข่งก็จะเป็นนี่เลยครับ เลมโบกินี่นะครับ ไปไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ เอานะครับ นะสังเกตคือจะไม่มีเสียงเพลงนะครับเพราะว่าผมปิดไปนะครับ มาแล้วนะครับ โอ้โห ไปถอยถอย โอ้โหบอทบอทตามมาเร็วมากครับ โอ้ย รถไม่ถอย เอาละครับ รอบที่สองแล้วครับ อ่า ชนะแล้วครับ อ่า ได้ตังค์สองพันห้านะครับ อ่า อ่า ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ Asphalt Asphalt แปด ในวันนี้นะครับ ก็ ก็อย่างที่ทราบคือตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปเนี่ย ผมจะปิดเสียงเพลงแล้วนะครับสำหรับเกม Asphalt แปด นะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็ปิดเสียงเพลงนะครับ ให้มีแต่เสียงเอฟเฟกต์หรือเสียงเครื่องยนต์ก็พอนะครับ ก็วันนี้ผมต้องขอลาไปเท่านี้ละกัน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ